อ้าวก็ถือว่ามีการสร้างพัฒนาการนะฮะเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องสำหรับ EGCO
ครับ
ก็โดยเฉพาะการมุ่งการลงทุนเนี่ยออกไปยังต่างประเทศนะที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็ก่อนหน้านี้เขาก็เริ่มจากเนี่ยไปสปปลาวคืออยู่ระแวกนี้
อ่า ครับ
เริ่มขยับไปไต้หวัน
อืมครับ
นะฮะแล้วก็มีขยับไปสหรัฐอเมริกานะฮะฟิลิปปินส์
ครับ
เกาหลีใต้นะก็ก็ดูถือว่าเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นตามลำดับนะ
อืม ครับ
ยักษ์ตื่น
ยักษ์ตื่น ยักษ์ตื่น ใช่ยักษ์ตื่น
เอ็กโก้เนี่ยเป็นยักษ์หลับมานาน
โอ้ หลายปีเลยนะ เป็นสิบปีอะหลับ
คือมาเริ่มตื่นในช่วง
อืม
ยุคของ
อ่า
ผู้ว่ากุยใช่ไหม
อ่า ผู้ว่ากุย ผู้ว่ากุย
ก็คือท่านอดีตผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อ่า
ก็ก่อนหน้านี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็น
ครับ
ซี อี โอ ของ EGCO
ใช่ใช่
แล้วก็ถัดมาเป็น
ครับ
ซี อี โอ ท่านที่แล้ว
อ่า ชาติที่แล้ว แล้วก็มาล่าสุดก็ต่อยอดในท่าน ซี อี โอ คนปัจจุบันนะครับ
อ่าก็ดูยักษ์ตื่นยักษ์ตื่น
ครับ
<laughs> ก็คงจะได้เห็นนะฮะการเดินเกม ทำดีล เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องสำหรับ EGCO มาดูในส่วนของ EGCO อีกหนึ่งหุ้นโรงไฟฟ้าเมื่อวานนี้ ซี อี โอ ใหม่เขามีการเปิดตัวใช่ไหม
อ่า มีการเปิดตัว
เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้รับตำแหน่งมาประมาณสัก สาม เดือนนะก่อนหน้านี้นะครับ
ทางด้านของคุณธวัชชัยสำราญวานิชกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือว่า EGCO เปิดเผยนะครับว่าในช่วงของปีหน้าบริษัทเนี่ยจะมีผลประกอบการที่เติบโตต่อเนื่องจากปีนี้จากแผนขยายการลงทุนเชิงรุกโดยเบื้องต้นเนี่ยมีการจัดเตรียมงบลงทุนไว้ประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะรองรับโอกาสในธุรกิจไฟฟ้าทั้งในแล้วก็ต่างประเทศโดยโครงสร้างการลงทุนปีหน้าจะเน้นไปที่โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะควบคู่ไปกับโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสอดรับกับทิศทางพลังงานที่มั่นคงและยั่งยืน ทางนี้ EGCO ก็คาดว่าจะเห็นความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมของโครงการโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติอย่างน้อย สอง โครงการที่สหรัฐอเมริกาที่ก็มีแนวโน้มชัดเจนนะฮะว่าจะปิดดีลได้ภายในช่วงไตรมาสสองของปีหน้าก็จะเป็นการสะท้อนศักยภาพการขยายพอร์ตและการเติบโตในระยะยาวของบริษัทอย่างมั่นคงขณะที่โรงไฟฟ้าเกซอนนะครับที่ฟิลิปปินส์ก็มีการกลับมาเดินเครื่องเชิงพาณิชย์อีกครั้งภายใต้สัญญาซื้อขายไฟฟ้าฉบับใหม่โดยมีกำลังการผลิตตามสัญญา สี่ร้อย เมกะวัตต์นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยบริษัทเองจะเริ่มรับรู้นะครับตั้งแต่ไตรมาส สี่ นี้เป็นต้นไปเลยแล้วก็จะเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาเต็มปีในช่วงของปีหน้าซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงหนุนสำคัญต่อรายได้และผลกำไรจากการลงทุนในฟิลิปปินส์อย่างต่อเนื่อง
นะครับนอกจากนี้เองฮะทาง EGCO เองก็มองเห็นโอกาสในแง่ของการเติบโตระลอกใหม่จากความต้องการการใช้ไฟฟ้าของกลุ่มธุรกิจ Data Center นะครับทั้งในและก็ต่างประเทศ ซึ่งมีแนวโน้มการขยายตัวอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องด้วยนะครับจึงได้เตรียมความพร้อมล่วงหน้านะครับในประเทศไทยเนี่ยด้วยการจัดหาพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรม จังหวัดระยองเนี่ยกว่า หกร้อย ไร่ เพื่อรองรับการลงทุนและการขยายตัวของธุรกิจ Data Center ในอนาคต ก็ตอกย้ำถึงโอกาสการเติบโตในระยะยาว และก็สร้างฐานรายได้ที่มั่นคงให้กับบริษัทอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับบริษัทก็มองเห็นโอกาสในแง่ของการพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าเฉพาะนะฮะเพื่อผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าให้กับศูนย์ข้อมูล Data Center โดยตรงด้วยนะครับซึ่งก็จะช่วยยกระดับความมั่นคงและความมีเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าให้กับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยปัจจุบันนะครับก็มีผู้สนใจเข้ามาเจรจาหลายรายแล้วนะครับก็คิดเป็นกำลังการผลิตรวมเนี่ยระดับหลายร้อยเมกะวัตต์แล้วนะครับโดยหากว่าโครงการมีความชัดเจนก็คาดว่าจะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณสักสองปีถึงจะเสร็จสิ้นนะครับ
ขณะที่ถ้าไปดูภาพรวมนะฮะในปัจจุบันเนี่ย EGCO ก็มีกำลังผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสามสิบหก เมกะวัตต์พี่สุประชัย
ครับ
อันนี้ก็นับตามสัดส่วนการถือหุ้นในแต่ละโครงการเลยนะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งที่เป็นของ EGCO ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมันมีที่
อ่า
EGCO เนี่ยไปร่วมถือหุ้น
ครับ
ทั้งนี้มีการกระจายการลงทุนนะฮะอยู่ใน เจ็ด ประเทศก็จะแบ่งเป็นประเทศไทยกำลังการผลิตเนี่ยคิดเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตรวมทั้งหมดนะฮะที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์ หรือคิดเป็น Market Share ของธุรกิจไฟฟ้าในประเทศในประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างประเทศนะฮะมีกำลังการผลิตคิดเป็น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของกำลังผลิตรวมทั้งหมด โดยกระจายออกไปใน หก ประเทศก็คือสปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ ไต้หวัน และสหรัฐอเมริกานะครับ ก็รวมกัน สามพันเก้าร้อยสิบ เมกะวัตต์ โดยเป็นโครงการที่เดินเครื่องเชิงพาณิชย์ หรือว่า ซี โอ ดี เนี่ยไปแล้ว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เมกะวัตต์ แล้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก หนึ่งร้อยสิบสอง เมกะวัตต์ อย่างไรก็ตามนะฮะ ธุรกิจไฟฟ้าเนี่ยมีโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างของโครงการพลังงานหมุนเวียน เอเพ็กซ์ นะฮะ ในสหรัฐจำนวน สี่ โครงการ กำลังการผลิตรวม หกร้อยสามสิบเจ็ด เมกะวัตต์ ก็จะแบ่งเป็นโครงการที่หนึ่ง คือโครงการ Cold Water Solar กำลังผลิตนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ อันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะ ซี โอ ดี ได้ภายในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีหน้า สอง เนี่ยเป็นโครงการ Bowman Wind นะฮะ ขนาดกำลังการผลิต สองร้อยเก้า เมกะวัตต์ คาดว่าจะ ซี โอ ดี ได้ในช่วงไตรมาสแรกที่จะถึงนี้เช่นเดียวกัน สาม เป็นโครงการ Lotus Wind ขนาดกำลังการผลิต สองร้อย เมกะวัตต์ นะครับ ก็คาดว่าจะ ซี โอ ดี ได้ในช่วงไตรมาสสองของปีหน้า และ สี่ เป็นโครงการ Rocky Forge Wind ขนาดกำลังการผลิต เจ็ดสิบแปด เมกะวัตต์ นะฮะ คาดการณ์ว่าจะ ซี โอ ดี ได้ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ส องพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้เรื่องของการเข้าสู่การเป็นองค์กรคาร์บอนต่ำนะครับทาง EGCO เขาก็มีเป้าหมายในระยะสั้นนะครับสู่สังคมคาร์บอนต่ำนะฮะก็จะมีการนำเอาไฮโดรเจนและแอมโมเนียนะครับมาเป็นเชื้อเพลิงผสมในโรงไฟฟ้านะครับรวมถึงศึกษาความเป็นไปได้นะครับในการใช้เทคโนโลยีดักจับและก็ใช้ประโยชน์จากการกักเก็บคาร์บอนในโรงไฟฟ้า สาม แห่งนะครับที่ EGCO มีการลงทุนอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้า บี แอล ซี พี ที่ระยองโรงไฟฟ้าขนอมที่นครศรีธรรมราชและโรงโรงไฟฟ้าพาจูที่ประเทศเกาหลีใต้อีกทั้งก็ยังมีการศึกษาและก็แสวงหาโอกาสในแง่ของการลงทุนในเทคโนโลยีไฮโดรเจนนะครับโดยร่วมมือกับพันธมิตรที่มีศักยภาพซึ่งก็จะช่วยเพิ่มสัดส่วนรายได้จากพลังงานหมุนเวียนในปัจจุบันที่มีสัดส่วน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยนะครับ
อ้าวก็ถือว่ามีการ สร้างพัฒนาการนะฮะเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องสำหรับ EGCO
ครับ
ก็โดยเฉพาะการมุ่งการลงทุนเนี่ยออกไปยังต่างประเทศนะที่เพิ่มมากขึ้นซึ่งก็ ก่อนหน้านี้เขาก็เริ่มจากเนี่ยไปสปป.ลาวคืออยู่ระแวกนี้
อ่า ครับ
เริ่มขยับไปไต้หวันนะฮะแล้วก็มีขยับไปสหรัฐอเมริกานะฮะฟิลิปปินส์
อืมครับ ครับ
เกาหลีใต้นะก็ก็ดูถือว่าเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นตามลำดับนะ
อืม ครับ
ยักษ์ตื่น
ยักษ์ตื่นยักษ์ตื่นใช่ยักษ์ตื่น
เอ็กโก้เนี่ยเป็นยักษ์หลับมานาน
โอ้หลายปีเลยนะเป็นสิบปีอะหลัก
คือมาเริ่มตื่นในช่วง
อืม
ยุคของ
อ่า
ผู้ว่ากุยใช่ไหม
อ่าผู้ว่ากุยผู้ว่ากุย
ก็คือท่านอดีตผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อ่า
ก็ก่อนหน้านี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็น
ครับ
ซี อี โอ ของ EGCO
ใช่ใช่
แล้วก็ถัดมาเป็น
ครับ
ซี อี โอ ท่านที่แล้ว
อ่าชาติที่แล้วแล้วก็มาล่าสุดก็ต่อยอดในท่าน ซี อี โอ คนปัจจุบันนะครับ
อ่าก็ดูยักษ์ตื่นยักษ์ตื่น
อ่า ครับ
<laughs> ก็คงจะได้เห็นนะฮะการเดินเกม
อืม
ทำดีล เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องสำหรับ EGCO
ครับ